เดี๋ยวเดี๋ยวดูน้องๆดิทุกคนคือมันน่ารักมาก
ฝากเพื่อนๆกดติดตามตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่ช่องลิต้าคิทแคทชอบกินไก่พูและนี้นะคะเรากลับมาในเกม Roblox นั่นเอง map ที่ทุกคนเห็นอยู่นะคะชื่อ map ว่า Brookhaven อาร์ พี นะแล้ววันนี้นะคะพี่เรต้าจะพาทุกคนนะคะมาดูสิ่งที่อัปเดตใหม่ล่าสุดนะคะสุดน่ารักด้วยนะคะเย้ รู้สึกว่าจะมีเอ่อเรียกว่าเป็นเหมือนร้านขนมหวานอัปเดตใหม่นะคะแล้วก็จะมีเป็นในหมวด category ของยานพาหนะอัปเดตใหม่ด้วยพวกจักรยานใดๆนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันพี่โวนะคะอัปเดตประมาณเมื่อวานตอนเที่ยงคืนนะคะน้องๆแท็กพี่ริต้ามาพี่โวอัปเดตแล้วค่ะพี่ริต้าเผื่อใครไม่รู้ว่าพี่โวคืออะไรนะคะพี่โวเนี่ยเขาคือผู้สร้างนะคะ map Brook ซึ่งเรียกว่าเขาไม่ใช่ผู้สร้างคนแรกนะคะเขาเรียกว่าเออเป็นคนสร้างค่ะต่อจากพี่วูฟนั่นเองสมัยก่อนเนี่ยพี่วูฟเนี่ยจะเป็นคนสร้าง map Brook นะคะแล้วก็เรียกว่าส่งต่อกิจการนะคะพี่มาให้พี่โวในการอัปเดตพวกของต่างๆใดๆนั่นเองนะคะแล้ววันนี้นะคะน้องๆ เอฟ ซี ของเราที่โชคดีนะคะได้จอยทานเข้ามาร่วมอัดคลิปกับพี่ริต้านะคะก็มีน้องน้องเจเจนะคะน้องอันดาน้องอันอาดน้องบุ๊กน้องภูน้องเพลินน้องอันอันน้องเอิญน้องเพลงน้องอ้อนน้องทิชาน้องโทมัสน้องมีนานุชนะคะน้องสไปร์น้องพานน้องใบบันเนาะน้องชื่อใบบัวค่ะน้องใบบัวน้องโชกุนนะคะน้องนิกกี้น้องเนสนะคะแล้วก็น้องน้ำพันเนาะน้ำฟ้านั่นเองนะคะน้องน้ำฟ้านี่แล้วประเด็นคือ เอฟ ซี เราแบบใส่เสื้อริต้าคิทแคทกันเยอะมากสวยกันมากๆเลยนะคะวันนี้พี่ริต้าเห็นอย่างนี้แล้วก็ใจฟูนะคะน้องๆยืนกันเป็นแบบเป็นระเบียบเลยด้วยซ้ำนะคะก็ใครที่อยากเข้ามาร่วมอัดคลิปกับพี่ริต้าแบบนี้นะคะอย่าลืมไปเข้ากลุ่มครอบครัวคิทแคทกันนะคะที่ ไอ จี พี่ริต้านะคะริต้า underscore คิทแคทตรงโปรไฟล์จะมีเขียนคำว่าครอบครัวคิทแคทอยู่จิ้มเข้าไปแล้วกดเข้าร่วมได้เลยเพื่อรับลิงก์เซอร์วีว่าอัดคลิปกับพี่ริต้านั่นเองนะคะแล้วก็ฝากเสื้อริต้าคิทแคทในเกม Roblox ทั้งสิบเอ็ดสีที่น้องใส่อยู่นะคะกดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยเสื้อริต้าคิทแคทในชีวิตจริงก็มีนะคะทั้งสีขาวและดำมีของแถมสุดน่ารักให้จะได้สิทธิ์หรือรับ add ด้วยใครที่อยากได้นะคะ add ไลน์ แอท ริต้าคิทแคทช็อปกดลิงก์ใต้คลิปนี้สั่งเสื้อได้เลยนะคะสุดท้ายฝากเพลงมีไว้ให้รักซิงเกิลแรกของพี่ริต้าด้วยนะคะฟังเพลงได้ที่หน้าช่องเลยโอเคค่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะเราไปเริ่มดูสิ่งที่อัปเดตใหม่ในวันนี้เลยดีกว่าค่ะไป โอเคเราจะไปเริ่มจากร้านไอศครีมกันก่อนเลยนะคะไปดูซิร้านไอศครีมเป็นไงเนี่ยร้านนี่ไง ปกติมันจะเป็นร้านไอศครีมแต่อันนี้คือเขาแบบอัปเดตใหม่ให้เป็นอะไรอันนี้อ่านว่าอะไรอะ pastry shop เหรอ pastry shop เหรอคืออะไรอะ น่ารักมากเลยอ่ะทุกคนมันเป็น อ๋อ มันเป็นแบบเหมือนร้าน feel ร้านเบเกอรี่ใดๆป่ะพัสเออ ร้านเบเกอรี่นะคะ มีโต๊ะให้นั่งโอ้ยเยอะนะ มีโต๊ะเยอะเลยเด้อ อย่างนี้พี่ริต้าต้องมาแบบเดบิวต์เป็นเจ้าของกิจการร้านนี้แล้ว เพราะว่าน่ารักมากเลยนะคะ ตอนนี้น้องอันอันเป็นเจ้าของกิจการอยู่ เนี่ยมีเค้กมีอะไรให้เลือกเยอะมากเลย พี่ริต้าควรมาเป็นเจ้าของกิจการอย่างยิ่ง น่ารักมาก แล้วคือขนมเยอะมากเลยนะ แล้วรู้สึกว่ามันจะเปลี่ยนเปลี่ยนได้ด้วยปะทุกของพี่ริต้าจะมีคนเขียนป้ายว่ารักอันอันนะคะ อะไรนะทุกทุกของเลย อ๋อ นี่ไง นี่ไง มันสามารถเปลี่ยนได้นะคะ ice cream shop กับ pastry shop นั่นเองนะคะ เราก็สามารถ อ๋อ เปลี่ยนไม่ได้เพราะว่าคนอยู่ในนี้กันเยอะแยะมากมาย <laughs> พี่ริต้าชอบอันนี้มากเลยอะอ๋อ มันคือ มันคือ things อัปเดตใหม่ด้วย อ่า นี่นี่นี่ให้พี่ริต้า พี่ริต้าให้ดูเลย นี่ก็คือของอัปเดตใหม่นะคะ ที่เราสามารถหยิบหยับหยิบหยิบหยับหยับหยิบขึ้นมาได้เนี่ยก็จะมีนี่ไง ก็จะมีเป็นคัพเค้กนะคะ แล้วก็นี่เรียกว่าเป็นแบบเป็นชั้นเลยอะเนี่ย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 โอ้โห อ๋อแต่ว่ามันมันมันเหมือนมันมันมองไม่เห็นนะเนี่ยว่าคืออะไรมันเป็นจานเปล่านะเนี่ยทำไมมันถึงเป็นจานเปล่าพี่ริต้างง อ๋ออ้าววางแล้วมันก็ยังเป็นจานเปล่าอยู่ดี เออ น้องบอกว่าอยากเอาวางขนมบนถาดได้จุงจริง นี่มันแบบจานเปล่าชัดๆเลยนะคะเนี่ย ไม่ตรงปกนะคะ ไม่ตรงปก <laughs> มีอะไรอีกไหมนะที่อัปเดตใหม่ อ๋อ พวก color สามารถแบบ เอ้ยไม่ใช่พวกคัพเค้กอะค่ะ สามารถเปลี่ยนสีได้ด้วยนะ ใช่ใช่ใช่คัพเค้กนี้ปะโดนัทมัฟฟิน แล้วก็เค้กโดนัท โดนัทสามารถเปลี่ยนสีได้ อ๋อ นี่ไง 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 โดนัท โดนัทสามารถเปลี่ยนสีได้แล้วนะคะ จากสีฟ้าไปเป็นสีอื่นได้ อย่างเช่น นี่สีเหลือง อ๋อ แล้วก็มีตัวมัฟฟินที่สามารถเปลี่ยนสีได้ อันนี้ อันนี้ใช่มัฟฟินปะใช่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 เปลี่ยนสีได้นะคะ แล้วอันเนี้ยเปลี่ยนอาหาร อันนี้คืออะไรอะเอาอาหารออก เอ๊ะ เนี่ยพี่ริต้างงกับไอตัวนี้มากเลย คือมันไม่มีอะไรอยู่ในในนี้เลยอะนี่นี่นี่แล้วตัวคัพเค้กก็สามารถเปลี่ยนสีได้เช่นกัน อ๋อ that's อ๋อ น้องบอกว่ามีพ็อปด้วยนะ เป็นถาดที่มีขนม โอเค เดี๋ยวเราลองไปกดดูพ็อปกัน พ็อปเป็นถาดที่มีขนม น่าจะอยู่ในหมวดอาหารเนาะ ถาดที่มีขนม นี่ไง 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 มีทั้งถาดเปล่า แล้วก็นี่ไง เราสามารถแบบเดบิวต์เป็นแบบคนเสิร์ฟอะไรอย่างงี้ให้ได้แล้ว อันนี้เป็นเซตไอโอ้ยเซตเลยอะเฮ้ย คือดูดีเวอร์นะ แล้วก็มีเป็นจานเปล่าด้วย แล้วก็มีเป็นคัพเค้กแยก ซึ่งก็สามารถเปลี่ยนสีได้นะคะ เยี่ยม ยอดเยี่ยมยิ่งใหญ่เกรียงไกรมาก สวยงามนะคะ สวยงาม โอเค แล้วมีอะไรอีกอะอยากรู้ว่าพอเปลี่ยนเป็นร้านไอศครีมแล้วร้านไอศครีมเป็นร้านเดิมไหมอะแต่ว่าน้องๆลองออกก่อนได้ปะโอ้ยเค้กก็สามารถเปลี่ยนสีได้ นี่เป็นไงกระทงเราจะแตกต่าง <laughs> กระทง อ๋อร้านไอศครีมเป็นร้านเดิมนะนั้นพี่ริต้าจะไม่กดเปลี่ยนนะคะเพราะร้านไอศครีมเป็นร้านเดิม เอาเป็นว่าร้านเนี้ยคือสวยสวยงามมาก เรียกว่ามันเป็นลายเส้นที่ดูเป็นคุณโวมากกว่าคุณวูฟจริงๆนะคะเนี่ย ทุกคนเห็นความ modern ของร้านไหม ร้านเขาสีแบบชมพูมินิมอลและดูแบบสไตล์แบบน่ารักอะสไตล์น่ารักมากๆเลยนะคะร้านเนี้ยเออและดูแบบแตกต่างจากอะไรเดิมๆจริงๆเนี่ยเนี่ยเนี่ยอย่างเข้ามาดูร้านนี้เห็นปะคือวอลเปเปอร์อะไรก็จะธรรมดานะคะแต่ว่าสิ่งที่เห็นได้เลยว่ามันแตกต่างอะเนี่ยเห็นไหมคือแบบเขามี detail ของผนังกำแพงใดๆซึ่งพี่ริต้าชอบมากคือร้านเขาสวยมากต่อไปนะคะจะเป็นยานพาหนะที่อัปเดตใหม่ทั้งสามอันนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวดูน้องๆดิทุกคนคือมันน่ารักมากเราควรมาแข่งทำอะไรอย่างนี้มากเลยทุกคนมันมันตลกอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ริต้าขอลองลองโอ้ยนี่ไงสามอันอัปเดตใหม่ทุกคนมีจักรยานนะคะที่สามารถนั่งได้สองคนแบบนี้เพื่ออะไรก็ไม่รู้นะคะแบบช่วยกันปั่นอะไรเงี้ยคือตลกอ่ะแล้วก็มีอะไรอีกอ่ะมันตลกอ่ะทุกคนแล้วก็อันอันนี้คืออะไรอ่ะคือรถเข็นเข็นน้องอ่ะเหรออ๋อ อ๋อต่อไปเราจะไม่ต้องเข็นด้วยการใช้รถเข็นแล้วเราใช้รถนี้ก็ได้นะคะเป็นจักรยานแบบเข็นได้และดูสู้ชีวิตเวอร์อ่ะเหมือนแบบเอ้ยเดี๋ยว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 น้องนี่มันมหกรรมความวุ่นวายแห่งประเทศไทย something สวัสดิ์สเอยจำใจใดๆนี่น้องทำอะไรเนี่ยทุกคนดูสิ <laughs> มหกรรมความวุ่นวายแห่งประเทศไทยก็คือเราจะต่อตัวไปเรื่อยๆแบบนี้เลยน้องๆก็คือเอารถเข็นมาเข็นกันไปเรื่อยๆนะคะแล้วแล้วใครเป็นหัวหน้าหัวหน้าแก๊งเนี่ย <laughs> ขำมากน่ารักมากเลยอ่ะอุ้ยพี่ริต้าปรับกราฟิกแป๊บหนึ่งนี่จะได้มองเห็นอะไรมากขึ้นนี่ดูดูความวุ่นวายบนโลกใบนี้ใครเป็นคนคิดค้นเนี่ยใครเป็นคนเริ่มเนี่ย น่ารักมากเลยนะคะไว้เดี๋ยวเรามาแข่งรถกันดีกว่าพี่ริต้าว่าน้องบอกเอาอันนี้เป็นปกอันนี้ต้องเป็นปกแล้ว <laughs> ตลกอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ริต้าถ่ายรูปแป๊บหนึ่งมาทุกคนมาเข็นมาได้ก็ได้ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดนี่ใครเป็นหัวหน้าแก๊งเนี่ยใครเป็นหัวหน้าเผ่าพันธุ์น่ารักมากเลยทุกคนดูเหมือนสนามเด็กเล่นเลยอะวุ่นวายเหมือนตายวันแรกจริงๆมาทุกคนขึ้นมาตอนนี้นี่นะคะวันว่างๆไม่มีอะไรทำก็เอาจักรยานมาต่อตัวได้นะคะโทมัสบอกพี่ริต้าขำเสร็จยังคะเสร็จแล้วค่ะมีอะไรอีกมีอันนี้นี่นี่นี่อันนี้อ๋ออันนี้เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวไว้มาแข่งรถอันนี้กันมาดูแปลกๆดีแล้วคนเพียบเลยอะนี่ถ้าขับอย่างนี้นี่มองเห็นลำบากเหมือนกันนะเนี่ยน่ารักนะคะน่ารักดีน้องบอกยางแตกแล้วค่ะพี่คนเยอะจัดจริงจริงนะคะคนเยอะจัดยางแตกแล้วค่ะพี่ทุกคนขึ้นมาทุกคนขึ้นมาเฮ้ยแล้วทำไมน้องจักรยานคืออะไรเนี่ยจักรยานที่ต่อต่อกันวะจักรยานตลกมากมามาค่ะทุกคนไปด้วยกันไปด้วยกันเราจะต้องไปด้วยกันทุกคนขึ้นมาทุกคนขึ้นมาค่ะเราจะต้องไปด้วยกันนะคะนี่ทุกคนขึ้นมาค่ะเราต้องไปด้วยกันไม่รู้จะขับได้ไหมเดี๋ยวนี่ต้องปรับความเร็วเป็นสักสองร้อยมันจะได้เร็วขึ้นมันจะได้ขับเคลื่อนแล้วไปได้อันนี้ต้องเป็นรถสำหรับ วี ไอ พี เท่านั้นนะคะถึงจะไม่ใช่ วี ไอ พี สิพรีเมียมนะคะพรีเมียมถึงจะสามารถใช้ได้น่ารักดีนะคะ <laughs> ตลกดีค่ะทุกคนขึ้นมาค่ะเราต้องไปด้วยกันนะคะทุกคนขึ้นมาบาบาดบาดบาเข็นกันไปเรื่อยๆค่ะมาเข็นกันค่ะมาเร็วมาเร็วเข็นกันมาเร็วขึ้นมาปึ๊บโอเคมากันครบแล้วนะไปแล้ เหมือนมีคนล่วงเลยโอ้ยเคลื่อนไหวลำบากมากนะคะสู้ชีวิตมากว้ายมันมันบู๊บลำบากมากเวอร์น้องหล่นกันเป็นเป็นแถบเลยนะคะน้องไม่จับให้มันมั่นคงนะคะตอนนี้รู้สึกว่ารถไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่เหมือนกันนะคะเนี่ยตอนเนี้ยจึ๊บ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 ไปไหนก็ไปแล้วเอ้ยอ้าวเหลือแค่นี้นะคะน้องหล่นกันหมดนะคะบอกแล้วให้จับให้มั่นคงนะคะจับให้มั่นแล้วแบบมีคนปล่อยอ๋อมีคนปล่อยอย่างนี้นี่เองดื้อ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 เราจะไปฝั่งนู้นไหมอ่ะดื้อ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 นี่นี่นี่เราขึ้นภูเขาลูกนั้นกันไปกันโอ้ยไปเคลื่อนที่ยากมากเวอร์นี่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 มาได้แล้วมาได้แล้ว ดื้อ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 เดี๋ยวบอกพี่ริต้ามีใบขับขี่ไหมคะแน่นอนพี่ริต้าสอบใบขับขี่ได้ร้อยคะแนนเต็มงงมาก สนุกสนานนะคะประมาณนี้สำหรับสิ่งที่อัปเดตใหม่เยอะแยะมากมายชอบนะรู้สึกว่าตั้งแต่คุณโบเขาเข้ามาครอบครองกิจการนะคะก็อัปเดตอะไรต่างๆที่รู้สึกว่าว้าวแล้วก็รู้สึกแตกต่างจากเดิมอะไรอย่างนี้นะคะเป็นสิ่งที่ไม่ได้มีเราไปกันจุดเกิดดีกว่านะคะป่านนี้น้องๆน่าจะรอกันแหละไปจุดเกิดกันด้วยสภาพแบบนี้นะคะ <laughs> ไปจุดเกิดกันด้วยสภาพแบบนี้สวัสดีค่ะน้องๆเกือมาแล้วค่ะพี่ริต้าอยู่จุดเกิดค่ะ พี่ริต้าค่ะอยู่ตามไม่ทันนะ โอเคทุกคนจบไปแล้วนะคะสำหรับการมารีวิวนะคะร้านขนมแล้วก็จักรยานสุดแปลกแหวกแนวอัปเดตใหม่นั่นเองนะคะก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้เนี่ยช่วยกดไลค์แล้วกด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกิ้งเป็นกำลังใจพี่ริต้าทำคลิปใหม่ๆด้วยนะแล้วก็ฝาก ไอ จี และ TikTok rita underscore kitcat ด้วยนะคะเพื่อที่น้องจะได้เข้ากลุ่มครอบครัวคิทแคทตรงหน้าโปรไฟล์ ไอ จี พี่ริต้าที่เขียนคำว่าครอบครัวคิทแคทจิ้มเข้าไปกดเข้าร่วมได้เลยเพื่อรับลิงก์เซอร์วีว่าอัดคลิปแบบริต้านั่นเองนะคะแล้วก็ฝากเสื้อริต้าคิทแคทในเกม Roblox ด้วยนะคะกดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยในชีวิตจริงก็มีนะคะทั้งสีขาวและดำมีของแถมสุดน่ารักให้และจะได้สิทธิ์ด้วยรับ add ด้วยใครที่อยากได้นะคะ add ไลน์ แอท rita kitcat shop กดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยสุดท้ายฝากเพลงมีไว้ให้รักด้วยนะคะซิงเกิลแรกของพี่ริต้าสามารถฟังได้ที่หน้าช่องเลยนะโอเคค่ะงั้นสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะทุกคนบ๊ายบาย